สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับกัปตันแป๊ะ Talk ใน EP นี้สัปดาห์นี้ก็เรียกว่าควันหลงนะครับดีใจกับทีมชาติไทยด้วยครับ ก็สามารถยันเสมอกับทีมชาติลาวไปในนัดล่าสุดนะครับเสมอกันไป1-1ทำให้ FIFA Day 2 นัดในเดือนนี้ทีมชาติไทยเราเก็บมาได้ถึง2คะแนนครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ผมมานั่งอัดรายการนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการลองทีมนะครับจุดประสงค์ของทางด้านอิชิอิก็คือเรียกเด็กหน้าใหม่เข้ามาลองทีมนะครับเดี๋ยวจะมีศึกใหญ่ในศึกฟุตบอล AFF หรือว่าอาเซียนคัพนั่นเองในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ <laughs> โอ้โหนะดราม่าซ้ำดราม่าซ้อนรวมไปถึงทางด้านตัวเก๋านะครับอย่างทางด้านรุ่งรัตน์นะครับโอ้โหแสดงว่าออกตัวเก๋ามากนะครับไปเล่นถึงบุพการีนะครับถ้าคุณจะเป็นนักเตะทีมชาติได้คุณต้องยอมรับคำติชมของแฟนบอลนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมาหัวร้อนด่ากลับอย่างนี้ผมบอกได้เลยไม่มืออาชีพถ้ายอมรับตรงนี้ไม่ได้กลับไปเล่นบอลที่บ้านดีกว่านะครับแม้ว่ารุ่งรัตน์เองจะออกมาโพสต์ขอโทษแล้วแต่มีหลายสื่อหลายสำนักที่เล่นข่าวนี้รุนแรงนะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเป็นนักเตะทีมชาติได้แค่นี้มึงต้องรับให้ได้สิไม่ใช่เอะอะมึงจะไปต่อปากต่อคำแล้วไปเล่นไปลามไปถึงพ่อเขาอะนะครับบุพการีน่ะมันสมควรที่ไหนนะครับนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าไม่มืออาชีพทีมชาติไทยต้องมีนักจิตวิทยาเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับกำลังใจต่างๆเกี่ยวกับสื่อโซเชียลตรงนี้มันแรงนะติเพื่อก่อนะครับคุณทำได้แค่นี้น้อมรับคำติชมแล้วกลับไปพัฒนาตัวเองจะดีกว่าไหมนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสั้นๆลาวนะครับผมชื่นชมนะชื่นชมลาวนะลาวเนี่ยนะครับในอาเซียนเราเนี่ยอยู่รองบวยนะ เป็นรองแค่ติมอร์เลสเต้แต่เมื่อวานเขาสามารถยันเสมอไทยซึ่งพูดกันตามตรงนะลาวชุดนี้ก็เป็นดาวรุ่งนะเขาไม่ได้ชุดใหญ่นะเราจะมาอ้างว่าเฮ้ยก็เด็กชุดนี้มันก็เป็นชุดเด็กแต่มองภาพรวมเนี่ยมึงดูมาตรฐานของมึงก่อนหลายๆตัวเล่นในสโมสรดังๆทั้งนั้นมึงเอาไทยพรีเมียร์ลีกไปวัดเกรดกับทางด้านลาวนะครับผมไม่ได้ดูถูกลาวผมยกย่องด้วยซ้ำไปว่าเนี่ยขนาดเขาดาวรุ่งมาเตะกับไทยเขายังเสมอได้แต่ไทยอะคืออะไร นะครับ ไทยคืออะไรไม่รู้ว่าลองทีมนะแต่เห็นอกเห็นใจไหมที่แฟนๆบอลเขาเสียเงินเข้าไปนั่งเชียร์เตะในบ้านเตะในราชมังนี่คือสนามที่มีมนต์ขลังมึงต้องทำได้ดีกว่านี้ช่วงท้ายเกมมึงโดนโหนะ ผมดูบอลมาจะ40 ปีเนี่ยเพิ่งเห็นไทยโดนโหนี่ก็คิดเอาก็แล้วกันนะด้วยมาตรฐานด้วยต่างๆแม่ง มันเราแฟนฟุตบอลชาวไทยแม่งยอมรับไม่ได้หรอกเสมอเลบานอนเสมอลาว2นัดใน FIFA Day ในเดือนพฤศจิกมึงทำได้แค่2คะแนนนะครับโอ้โหตัวผู้เล่นชุดใหม่ลงสนามกันหลายคนที่เรียกมาแต่อย่าลืมว่าดีกรีมันต่างกันเยอะอย่างที่ผมบอกไป นะครับเอาไปดูอย่างนี้ดีกว่าปัจจุบันเนี่ยทีมชาติลาวเนี่ย ranking ของลาวอยู่อันดับที่187ของโลกนะครับซึ่งมันเป็นอันดับที่39ของเอเชีย นะครับและถ้าเฉพาะในอาเซียนอย่างที่ผมเกริ่นไปน่ะลาวเนี่ยคืออันดับที่10นะครับรองบ๊วยจากทางด้านติมอร์เลสเต้เพียงชาติเดียวเท่านั้นนี่คือนะครับมาตรฐานที่ผมหยิบยกมาพูดให้ฟังนะตลอด90นาทีเนี่ยไทยจะเป็นฝ่ายครองบอลอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่หลายๆจังหวะที่ขุนพลจากล้านช้างเนี่ยกลับไม่ได้เตะทิ้งเตะขว้างนะครับเขากลับมี passion การเล่นที่เฮ้ยเจอทีมชาติไทยกูต้องสู้ในแบบของกูมันไม่เหมือนบอลเข้ามากูเตะตุ่มตำตุ่มตำไปเขาเล่นมีระบบเขาได้โค้ชจากเกาหลีครับเข้ามารูปแบบเปลี่ยนไปนะสกอร์ 1-1 มันเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมาจากการฝึกซ้อมนะครับสปป.ลาวเนี่ยนะครับเขาพยายามจะยกระดับเป็นชาติที่พยายามจะพัฒนาขึ้นมาให้มันดีที่สุดในวงการฟุตบอลในแถบอาเซียนก็ต้องบอกว่านี่แหละนะครับคือเหตุผลหนึ่งที่ทางสมาคมของเราต้องกลับไปดูซิมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง จุดที่แฟนบอลทีมชาติตัวเองโห่ให้กับนักเตะทีมชาติตัวเองเนี่ย ปัญหาเดิมๆของทีมชาติไทยนะพูดมาแม่งก็ขึ้นใช้โอกาสเปลืองมากมันถึงเวลาแล้วที่เราจะมีโค้ชกองหน้าจริงๆจังๆละนะครับไม่ได้ว่า โฟแบร์นะโฟแบร์เนี่ยมันมีโอกาสจบมันอาจจะไม่ได้ตรงกรอบโอกาสเยอะมากกองหน้าฝืดไม่ว่าจะเป็นปรเมศไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับน้องมันอาจจะมีความกดดันนะครับรวมถึงรุ่งรัตน์เองก็มีหลายๆจังหวะที่บอลจะถึงหน้ากรอบเขตโทษแล้ว 1-1 ไม่กล้ากับส่งคืนหลังนี่คือตัวต้นเหตุนะที่โดนแฟนบอลเขาติมาจริงๆน่ะฟอร์มของรุ่งรัตน์เนี่ยตัวกระชากตัวจี้เนี่ยมันต้องกล้าพาไปนี่มึงเจอลาว ไม่ได้เจอญี่ปุ่นไม่ได้เจอเกาหลีที่มึงต้องเอ้ยกลัวว่ะแม่งส่งคืนหลังมึงต้องจี้มึงต้องจี้มึงต้องพาไป โอ้โหก็ต้องบอกว่าหนักนะหนักเลยนะครับแม้ว่าจะได้รับการยกย่องนะครับเสมอกับซาอุเสมอเกาหลีใต้แต่นั่นก็คือแท็กติกซึ่งเราเป็นรองเราต้องเล่นแท็กติกอย่างนั้นแต่นี่เราเจอกับทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าเยอะนักเตะเราดีกว่าเขาเยอะนะครับโอ้โหเหนื่อยใจนะครับเดี๋ยวก็จะหมดยุคของทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับก็ล่วงโรยไปตามอายุละเท่าที่ผ่านตาผมมาก็ไม่ว่าจะเป็นสุภชัยเองธีรศักดิ์เองผมก็มองว่าเฮ้ยด้วยฟอร์มสุภชัยเองก็ยังไม่ถึงจุดนั้นของทางด้านธีรศิลป์นะโอเคอาจจะเล่นในสโมสรได้แต่เมื่อใดที่สุภชัยมาเล่นในทีมชาติเราจะเห็นหลายๆนัดมันก็ไม่ได้โป้งป้างไม่ได้หวือหวานะ ธีรศักดิ์เองก็ยังขาดแบบชั่วโมงบินอยู่อาจจะมีปรเมศซึ่งมาอาจจะวูบวาบหน่อยนะครับแต่ปรเมศเองก็ในหลายเกมก็อาจจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันต้องได้รับการฝึกฝนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ส่วนสุพนัทเองส่วนมากอิชิอิจะทำให้ไปถ่างออกไป ริมเส้นซะมากกว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยเขาเน้นผลแพ้ชนะฝากไปถึงสมาคมด้วยฟุตบอลเขาไม่ได้รับความสวยงามเขาไม่ได้คะแนนเหมือนมวยนะครับคุณจะครองบอล 70-80% คุณจะชนะไม่มีทางครับนี่เขานับประตูได้เสียนะครับ แต่ถ้ายังใช้โอกาสเปลืองแบบนี้คงยากครับที่ทีมชาติไทยจะไปสู้กับทีมชาติอื่นได้จะยกระดับไปสู่สากลได้จริงๆเหรอถ้าเล่นได้แค่ระดับนี้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไทยอันดับหนึ่งไทยอันดับหนึ่งโอ้โหทุกวันนี้แม่งเขาจี้ตูดเขาแซงกันไปหมดละก้าวข้ามอาเซียนคำนี้ผมได้ยินบ่อยมาก เราจะก้าวข้ามอาเซียนนะครับทั้งที่ตอนนี้กูบอกได้เลยแม่งถอยหลังแล้ว เนี่ยมึงจะไปสู้กับทางด้านติมอร์บรูไนสปป.ลาวละตอนนี้ อย่างเงี้ยเราจะอยู่เกรดนั้นละตอนนี้ ถอยหลังลงคลองผมใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับก็จะบอกว่านี่คือเป็นอีก EP หนึ่งที่ มันคาใจแม่งมันหลายๆอย่างในใจอยากพูดออกมาอยู่แต่มันสื่อสารออกไปไม่ได้เพราะว่าน้องๆเด็กๆเองก็รับชมอยู่นะครับผมเองก็น่าจะมี FC ตัวเล็กๆคอยติดตามอยู่ค่อนข้างที่เยอะทั้งฟุตบอลเดินสายเองนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าฟุตบอลไทยนี่แหละที่คอยติดตามนะครับอย่าลืมนะครับเน้นย้ำอีกรอบครับ 7 8 9 ธันวาคมนี้ฟุตบอลเงินล้านปิดลีกที่ใหญ่ที่สุดส่งท้ายสิ้นปีจัดโดยทางด้าน90นาทีของเรา X กับเจาะลูกหนัง by Turn Pro Media นะครับทีมงานพี่หนึ่งนี่แหละนะครับร่วมกันจัดรายการดีๆเพื่อให้น้องๆได้มีเวทีได้เฉิดฉายได้เล่นสำหรับที่ยังไม่มีดีกรีนะครับนี่คือบอลปิดลีกที่เราหาเวทีให้น้องๆมาต่อสู้กันใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่เก่งที่สุดในฟุตบอลปิดลีกเงินล้านที่ทางทีมงาน90นาทีและเจาะลูกหนัง by Turn Pro จัดให้นะครับเจอกันที่สนามใจฟ้าลพบุรีนะครับสนุกมันแน่นะครับ EP นี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับ EP หน้าจะเป็นข่าวแบบไหนที่จะมาเล่าติดตามได้เลยครับกดติดตามไว้เลยนะสำหรับ EP นี้กัปตันขอขอบคุณมากๆคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ